หลายๆสวัสดีพี่น้องขอไพ่หลายๆเด้อค่ะเด้อวางหันมือข่อยไปกดเพราะว่าข่อยสีไทายเอาลูกเป็ดข่อยไปกดถือตัวปิดมันนะคะอืออ๋อรอสะัินนะจะอันนี้ก็พ้ากันเหรินอันนี้ก็พผ้ากันเหรินเอาเขามาพอกันแล้วโปเกมอนมาเจอกันระบาดนี่สิได้เมื่อบ้านก่นเนาะกู สอนกันระบาดที่นี่พี่น้องมันเป็นมันเกิดที่ยังขืนเฮ้พี่น้องโลกเข้าตอนนี้ปั่นจักรยานไปทางไหนเห็นแต่คนยางกลมเลินโทรศัพท์แหมพี่น้องโปเกมอนพ้ากันหลินมันมวนหม่องไหนเฮ้ยข่อยคือบรรลุจ <wh ักวะ อ่ะโดดมาโดดมาโดดมาเร็วโดดโดดเพื่อนเอาลงไปกินในน้ำพี่น้องมันฝืดมันฝืดติดคอเอาลงกไปกินในน้ำบึง อยู่ฮะโอ้ก็แพร่ไปเอเชียตีอ่ะเวลาโคโคไปว่ะบอกมันว่าบอกยูหาสีดีกว่าบอถามึงบอลูจักเลน่ะเดี๋ยวมึงเลนเมิดมืออีกมาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะสมาชิกใหม่ อย่างมาอย่างมาเป็ดเทศบ้านเฮาพี tes, te ่น้องคือขนาดเอาลงอยู่น้ํานี่แหละสิได้กินง่ายๆบ่ติดคอ kesäaika nyt? No nyt ajaa hyvin Näin, Näin? Nautapa. Nyt näkyy tuolla noita pisteitä. Ja... Mä nyt ihan täysin jossain. Äsken mä painon tuolle. Ja... Niin? Sitten jotakin bling bling. Voi ja... Nyt pitää mennä tuolle. Päikän jäänää puukin mua Oi, Oh, kidiä teva. Hemmäys. Joo, hyvä, elä pelaa. Ting tonga, Uon. ดีแล้วลินก็เป็นตัวอาญาเปื่อร่ะฮือวินสินาสนอนี่ตัวพวกอาญาเปื่อร่ะตุลเลยตัวอาญาเปื่อร่ะสินาสนออาญาเปื่อร่ะฮือวินโปเกมอนไงเนาะเอเซมิตะ พี่น้องค่ายให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆข้างคุณเปิดน้ำพุ้นะคะข้างคุณก็เป็นมองนั่งเลน่นแล้วก็ย่างใส่กอกอย่างอีกอย่างกันเนาะคะ่ะดอกไม,ม้งามๆอันนั้นก็เป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำอันข้างข้างคุณข้างข้าง,งห้องน้ำข้างนาห้องน้ำข้างคุณก็เป็นสวนแอปเปิลที่คอยผ้าู้เจ้าเบิ้ง e สวนแอปเปิลสวนดอกไม้บืงหันนี่ที่น้องอันนี้มาอีกด้านหนึ่งของอันนั้นเนาะคะ่ะสวยเนาะ นมปังลายพี่น้องได้นมปังมากเนาะก็ะเลยเอามาให้เป็ดมันบ่ท่านมืดแล้วอากาศมันก็มีลมนะคะคือคืเหมือนฝาดมันฝนจะตกแต่มันกับว่าตกแต่อากาศจะดีนะก็หนาวธรรมชาติดีดีนาร้อนสวยงามิ่งมันลึลงแล้วพี่น้องมันลึลงแล้วมันบ่ย่ยนเฮ่าแล้ว อิ่มแล้วนี้ล่ละกินจนอ้วนโอ๋อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบากินละอ่ะตัวนี้ก็ท่านอิ่มกินไปตัวนี้ยังไม่อิ่มว่อยากลงน้ำก็ต้องลงวะ <ص ص <See> ตัวนี้ตัวผูนะคะเพราะว่ามีสีเขียวๆดำๆอยู่ตรงปีกน้อย

เป็นเวรนกบวัดก็ะนายวุ้นไม้เอ็มมายเ่าอ็มมามันบอกฉันบอเข้าใจบอเออดีแล้วว่าต้องเข้าใจแหละมาอีกแล้วสองตัวสองตัวทางนมปังบ้านเขา

ต้นอันนี้ย่ามเขาก่อไฟก่ออย่างเขาจะดึงเอาเปลือกมันนะนี่เอาไปติดไฟ่งยมนเป็นเหมือนกระดาษเขาเอื้นต้นกระดาษเขาเอาไปเฮ็ดกระดาษพี่น้องเนี่ยเชื้อเพึงอย่างดีสีพักมากพี่น้องได้อันนี้มากคอยบรู้ว่ามูเจ้าเคยก่อินมบอก ยิใส่บะกักยิใส่บุ๊กพี่น้องมันมันเป็นเหมือนเหมือนดอกพักนะ่ะแต่ว่าเขาเอาไปคัดกินมันเหมือนขนานไหมคัดใส่หมูกรอบก,บกับแซ่บแซบเป็นเหมือนขนาดเลยใคอยากกินขนากินแบบนี้แหละคะ่ะซื้อแบบนี้แหละไปกินพี่น้องเหมือนผัดคนาห,หมูกรอบนะคะหางเย,ยอยรนนะอมันมีขายจากคนยูกิแลนหางดิเดิลด้วยจ้ะหางดเดิลจะมีขาย ไปเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบายบาย I need to go next s t a g e and play Pokemon <laughs> an less, see therapy other place in I GPS โอเคเอฟป้าเอฟป้า